เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆไปชมหรือซื้อเลือกใช้นะครับวันนี้เป็น Honda Jazz ปี 07 ครับ เครื่องเกียร์ดี สีสวยเลย พร้อมใช้นะครับกับราคาเพียง 68,000 บาทเท่านั้นเอง ถูกกว่าหน้าเต็นท์เช่นเคยนะครับ รถสวยๆถูกๆมาให้เลือกซื้อกันประจำ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลยนะครับ แต่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย เครื่องเกียร์ดีนะครับ แอร์เย็นช่วงล่างแน่น เล่มเอกสารครบ พิกัดดูรถอยู่ วัดบางรักใหญ่นะครับ สนใจติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ สามารถติดต่อได้เลย เอกสารครบนะครับ รถประมูล มีเอกสารครบแน่นอน ภายในยังสมบูรณ์เบาะไม่ขาดทั้งข้างหน้าข้างหลัง เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า เบาะพับได้ครับ เครื่องดีเกียร์ดี สนใจก็ติดต่อโดยตรงได้ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ